สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี ยามเช้าพี่น้องเอ้ย ยามฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงขนาดเลยพี่น้องผู้น้ำเต็มไหเต็มคัน เขาก็ลงพ่อเขาหนาวพ่อเขา บ่จักแนวเห็ด น้ำเต็มไหเต็มคันพายุเขาลาวอีเลยพี่น้องเอ้ย สองมื้อก็จะว่า เกี่ยวเขาก็บ่ได้ ปั่นเขา พุ่นน่ะปั่นเขากา ปั่นเขาเปียกพี่น้อง อันนี้เขาบ่ทันได้สุกอันนี้ข้าวเจ้า เขางัน มันนี้สิพาพี่น้องเขาไฮ่เขาสวนพี่น้อง ไปเก็บมักถั่วมักแตงก่อน มักถั่วที่ปลูกมักถั่วไฮ่พี่น้องเอ้ย มาไว้ตำ ยามเช้า ป๊าดพี่น้องเอ้ยน้ำ สำเดือนหกเอาโลดนี่เนี่ย สำยามดำนา สิบ่ได้ดำนารอบสองอีกสบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เขาก็ลงพ่อเขา อันนี้ห้องระบาวเราเกี่ยว แล้วเลย แต่ห้องซาบุไรลงไปเลย อันนี้ของน้าสาว ถ้าท่านได้เกี่ยวแต่ก็ยังบ่ทันได้ลงคัก เขาสุก พากันนั่งเบิ่งเขาอยู่เนาะเกี่ยวบ่ได้ ฝนตกห่ำ ไปเขาไห้พี่น้องเอ้ย พี่น้องน้ำท่วม น้ำท่วมสวนอัน มักถั่ว น้ำท่วมสวนมักถั่วนี่ เขาในก็พี่น้องเอ้ย เอาก็ หมุนหมุนหมุน น้ำท่วมเขาสวนมักถั่วค่อยละ น้ำท่วมขนาดเลย ถ้าบ่ได้มาปั่นข้าว บ่มีแนวใส่เอากระสอบมาใส่ เฮ้ยหนาวหนาว หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องมักถั่วที่ป้าดผู้ เทิงผู้ได้สิเอาได้พันนี่ มักถั่วที่มาปลูกเด้ตะกี้คิดว่าสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ คิดว่าสิบ่ได้กินเพิ่น เพราะว่าช่วงนั้นมันแดดเด้ มันแดดแห้งแหละ อัน แดดแห้งเลยเครือมันตาย มันเหี่ยวมันตายบัดนี้ ป๊าด บัดนี้ฝนตกมาใส่แล้วจะแม่น เป็นคักเลย โอ้ โอ้มันมีแต่หมักถั่วพี่น้องเอ้ย เก็บหมักถั่วไปตำกับพี่น้อง เอาก็ น้ำก็ท่วม อืม ตัวนี้ มันแบบมันแก่ มันแก่นั่นแหละพี่น้อง เออเสียงโทรศัพท์ จะโทรให้ไปปัดข่าวหายพี่น้อง แต่พ้นตก แหง มันสิปั่นอ้าตัวนี้หาเอาได้ สิปั่นได้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เงินมาเหาะแต่เอาบ่ได้พี่น้อง ปั่นเขาก็ดิ โอ้ป้าดมีแต่หมักถั่ว หาวน้ำก็มี มันแก่มันเถา โอ้เทิงผู้พี่น้องเอ้ย คนปฏิอะไรสิเอาสู่เอาเอา เอาได้บ้านนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวนี้นะแม่นเบิดนี่ ถั่วเป็นแท้ๆคิดว่าสิบ่ได้กิน มาปั่นเขานะบ่าวเลย เลยมาเลย ถือกระสอบ ยืมกระสอบแล้วมาใส่ <laughs> แต่ก็บ่ได้หลายเพราะเป็นกระสอบกระบุ้งดอกแต่ว่ามันบ่มีแนวใส่ มาตำนี่แหละพี่น้อง ใส่กระสอบ น้ำไหลรัวๆเลย กระสอบกระสอบใหญ่เด้ อันนี้แนวใส่พี่น้อง ว้าหน่วยนะแห่งใหญ่ผู้ ผู้อีเทิงผู้ผู้ เขาจะว่าคือปลามันหาวบ่จักว่า มัน ออกลายปานนี้พี่น้อง บูป่าเพราะว่ามันหก หกกว่ากัน พอได้อยู่ได้กินพี่น้องไอ้ปลูกก็ดิ พอบ่ได้ซื้อ เงินก็บ่ได้หา ป้าอยู่เทิงได้สิเอาได้บัดนี้บ่ได้หาเอาบ่เลย ป้าดตัวเทิงแห่งหน่วยใหญ่ โอ้ตัว ก็เก็บทางนอกเนาะ หน่วยใหญ่แต่ว่า หาวบ่เลย ตัวนั้นแห่งใหญ่บ่ อยู่กับพี่น้องเอ้ย หกหก นี่ตัวนี้แห่งหน่วยใหญ่เอาบ่ได้ หาวเลย นี่แต่ต้มกิน ต้มใน นี่เนาะ เก็บเลย แต่ว่า มันก็บ่ได้ยากมันก็ สีสันๆแต่ว่าแซ่บได้พี่น้อง ออกสีหวานๆ ถั่วลายก็มี ของหลายคนปลูกช่วงนั้นเด้ ช่วงที่ซากุระปลูกกับลูกกับหลานตะกี้นะ ว่าแต่คนปลูก เลยออกลาย <laughs> ถั่วดำก็มี ตัวนี้โอ้ยเฒ่าเลย น้ำท่วมหมดเลยแถวนี้ เสียงอย่างนี่แต่น้ำ หน่วยหาวก็มี ถั่ว ตัวนี้กระเถาเลยพี่น้อง แล้วก็หมดแดงครบ อืมหมดแดง ถั่วสวนหมกถั่วก็หกหก ฝนตกเมื่อคืนน่ะน้ำล้นไฮ่ล้นคัน ทางนอกก็เถาจนเบิดผู้ออกไปผู้ ออกไปทางนอกผู้ แล้วก็สิได้มาเก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็บ่ได้มา บ่มีเวลาสิมาเก็บหมากถั่ว มันจะไปเกี่ยวข้าวปั่นข้าว โอ้อยู่ผู้สิเอาได้บ่เอาบ่ได้จ้า หาเอาบ่เลย สิไปได้บ่อันนี้ น้ำเลิกแท้ๆได้ บ่ได้ซ้ำ น้ำเลิกบ่จัก ขอย่องไป มดแดงกับพ่อมดแดง เอ๊ะ รุดซะ พี่น้องก็สิไล่ตาบ่เลยเนาะ สายไปสายมาอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่มีบ่ได้เอามาอ้าวก็ดึงดึง ดึงออกไปเลย โอ้ยอยู่เทิง ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย เก็บพอได้อยู่ได้กิน พอไว้กะห้าวเถา ไว้เฮ็ดแนวกับอันนั้น นี่ดิ ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้น้อยๆนี่ มาตำก่อน ยังปั่นเข่าอยู่พออยู่ ปั่นเข่านะบ่าว ไปพี่น้องเมื่อ ลุยหน้าเมื่ออีกเลย หาคู่ ถ้าผู้นี่เก็บบ่ได้ ผู้ เทิงเราเก็บบ่ได้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย น้ำลาย ตัวนั้นแห่งหน่วยใหญ่ โอ้ เก็บบ่ได้ซ้ำ โอ้ย ลุยน้ำก่อนพี่น้อง เสียงน้ำจอกจอก ถั่วก็หวานๆพี่น้อง มีน้ำได้หักลุย เอาน้ำมาอึบ เสร็จ ด้านนอกนั่นก็มี โอ้ข้างนอกกันดิ ไปพี่น้องเมื่อ โอ้ ยังปั่นข้าวอยู่พูนอยู่ตูบหน่อยพู อันนี้แล้วแล้วล่ะ ไปพี่น้องเมื่อ แล้วก็ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสบายดี